มาพบกับอีกหนึ่งมุมจิบชาดีๆค่ะ มุมนี้โอ้โห มองไปแล้ว นึกถึงสมัยก่อนที่เราแบบเซิร์งกันเลยอาจารย์คะ <laughs> นี่ค่ะ
นะ มุมสวนตรงนี้นะครับมีชื่อว่าทีเด็ดอีสานฮะน้องโอปอฮะเป็นผลงานของคุณบริลักษ์สวงโพและคุณจักรพันธ์ฝาชัยภูมิตรงนี้
อ่า ค่ะ อาจารย์ขามองแล้วนึกถึงเจ้าอะค่ะ เจ้านางเจ้านายอะเนาะเออ
เจ้านางอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าก็ได้บรรยากาศของโคราชจริงๆนะฮะ
ค่ะ
เหมือนเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่คอยต้อนรับแขกจากทุกสารทิศนะเพราะฉะนั้นมุมสวนตรงนี้ก็เรียกได้ว่ามีองค์ประกอบมีส่วนของการตกแต่งต่างๆที่ทำให้ดูนึกถึงบรรยากาศของ
เออ ค่ะ
เรือนไทยที่อยู่ตามต่างจังหวัดได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ระแนงที่ทำจากไผ่นะครับลำเล็กๆนะครับมีการใช้ผ้าขาวม้าเป็นลวดลายที่มาจากโคราชจริงๆนะครับหรือแม้แต่รูปตกแต่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นลักษณะเป็นหินทรายนะครับโอ้โหโคมไฟเด็ด
ไม้ไผ่ อืม ค่ะ อาจารย์คะ ชอบมากโคมไฟ
เด็ดอีกแล้วนะฮะ
อันนี้ซึ้งนึ่งข้าวเหนียวหรือเปล่า
คือบางทีเราทั้งเราแงะไปดูนะฮะท่านผู้ชมครับบางทีอาจจะเห็นข้าวเหนียวติดอยู่ก็ได้นะฮะ
เออ นะจกมา ปั้นปั้นกินได้นะคะ
ได้เลยนะครับก็ทีเด็ดอีสานแม่เด็ดดวงจริงๆ
ค่ะนึกแล้วอยากจะเซิงขึ้นมาเลยมุมนี้อ่ะเดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งนะคะมุมนี้ค่ะเป็นมุมจิบ
อืม
น้ำชานะคะที่มอ้งแล้วต้องนึกถึงผู้ดีอังกฤษเลยอย่างแท้จริงอ่ะ
โอ มุมนี้นี่ทราบว่าได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดครั้งนี้ด้วยนะครับมีชื่อมุมว่า
ค่ะ
Love is All Around โอ้โหเหมือนชื่อเพลงเลยนะฮะ
อ๋อ ความรักอยู่รอบๆตัวฉันนั่นเองนะคะ
เออแล้วมันก็ดูสวยโอ้โหแบบหวานจริงๆนะครับเป็นผลงานของคุณวิมลทิพย์ปุรมาศและคุณอัชราทองสิรินะครับ
หวาน อืม ค่ะโอ้โห
ความรักอยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าเราจะมองไปทางไหนก็มีแต่ความรักจริงๆนะฮะ
นะคะสีชมพูใสหวานขนาดนี้เนี่ยสาวๆต้องมานั่งกับหนุ่มๆเนี่ยรับรองเคลิบเคลิ้มอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ จากแนวความคิดตรงนี้นะครับเขาได้ใช้การสร้างความอบอุ่นผ่านสีสันผ่านองค์ประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นภายในการตกแต่งสวนนะครับแล้วนอกจากเหนือจากการทำให้เกิดการ
ค่ะ
บรรยากาศในการพักผ่อนหย่อนใจแล้วยังสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันเป็นการสร้างบรรยากาศแห่งความรักให้ตลบอบอวลไปทั่วบ้านเลยนะฮะตรงนี้
ว้าวไม่นานแล้วคะตามชื่อเลย Love is all around นั่นเองนะคะ
แหมแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของมุม
ค่ะ
ตกแต่งสวนตรงนี้อีกเหมือนกันนะครับก็คือใช้ ต้นไม้แล้วก็มีเหมือนเป็นตัวคริสตัลเป็นรูปหัวใจด้วย
คริสตัลสวยๆห้อย
ซึ่งเวลามาโดนไฟตอนกลางคืนอะไรประมาณนี้มันก็ระยิบระยับตรงนี้แน่นอนเลยนะ
ป๊อปวาวแน่นอนอาจารย์แหมเห็นแบบนี้นะคะ
แหม
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูรางวัลชมเชยค่ะ อีกหนึ่งรางวัลทางด้านนี้ดีกว่านะคะโอ้โห
เอ๊ะนี่มันมันมันมุมสวนจิบน้ำชาอะไรกันเลยฮะผมดูแล้วมันนึกถึงบรรยากาศพวกหนัง
ค่ะ
Terminator อะไรประมาณนี้นะฮะ
อาจารย์ฟังชื่อก่อนไหมคะเขาบอกว่ามุมนี้ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ชื่อว่าชาแป๊บ
ฮะ ชาแป๊บ
อ่า
เป็นผลงานของคุณวสุพงศ์สิรินะฮะแต่ว่าโอ้โหคือเรียกได้ว่าช่างมีความแตกต่างจากรูปแบบที่เราเห็นกันอยู่ในมุมสวน
ค่ะ
สวยๆต่างๆอย่างมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ อ่าคำนี้ค่ะ ชาแป๊บนะคะเขาบอกว่าเป็นคำแสลงนะคะ
ครับผม
ซึ่งมาจากคำว่าชานะคะแล้วก็ความเร่งรีบแป๊บนะคะเออนั่นแหละเอามารวมกันค่ะ
อืม อืม
ก็คือแป๊บเดียวนั่นเองนะคะเอามารวมกับชานั่นเอง
อ่า พอแป๊บเดียวปุ๊บแกก็เลยเอาท่อแป๊บมาทำเลยนะฮะ
ค่ะ อ่า ได้ความหมายค่ะในการจิบชาอย่างผ่อนคลายเนี่ยจากความตึงเครียดนั่นเอง โอ้โห นี่แหละคอนเซปต์ของเขา แต่แก้วเก๋มากนะคะอาจารย์คะ
บรรยากาศการจิบชานะเหมือนกับเหมือนเป็นพวกไอตัวที่เติมน้ำมัน <laughs> ฝาเติมน้ำมันนะในปั๊มน้ำมันนะฮะ
ขนาดนั้นเลยนะคะหรือว่าเหมือนกระบวยที่บ้านนะคะ
โอ้โห คือถึงแม้จะมีความแปลกนะครับในรูปแบบของแนวคิดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับรวมทั้งมีการเลือกใช้วัสดุที่เราดูแล้วเฮ้ยมันไม่น่าจะเอามาใช้กันได้แต่ที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องราวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ เนาะ
มันเรียงร้อยออกมาได้อย่างน่าสนใจและท่านผู้ชมมาเห็นดำๆนี่อะไรทราบไหมฮะ
อะไรเหรอคะอาจารย์คะ
สังกะสีฮะทาสีเลยฮะ
โอ้โห
มันต้องดิบๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับชาแป๊บอันนี้ครับ
อืมค่ะ ทีนี้ค่ะอาจารย์คะเราก็ดูมุมเล็กๆในการจัดมุมจิบชาไปแล้วค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้อยากได้แบบอลังการบ้าง
อลังการงานสร้างเลย
ขอแบบ เป็นสวนใหญ่ๆเลยดีไหมคะ
อันนี้เป็นมุมที่เรียกว่ามุมสวนโชว์นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการนำเสนอไอเดียที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวที่จะทำให้
ค่ะ
คนที่เข้ามาเยี่ยมชมงานเนี่ยเอาไปต่อยอด
ค่ะ ว้าว
กับที่อยู่อาศัยของท่านผู้ชมเองนะครับซึ่งในปีนี้นะครับเป็นการนำเสนอเทรนด์ของการออกแบบถึงสี่เทรนด์โดยหยิบยกเอาวัสดุที่มีสามัญธรรมดาที่มีเห็นอยู่รอบตัวเป็นองค์ประกอบในงานโครงสร้างและองค์ประกอบของสวนนะครับแบบมินิมอลหรือว่า
ค่ะ
less is more นั่นเองนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
สี่ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกเลยนะครับเป็น living space นะครับ
โอ้โห ค่ะ
living space เป็นพื้นที่พักผ่อนนอกบ้านซึ่งอาจสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในสวนของคุณได้มากขึ้นโดยเพิ่มพื้นที่เหล่านี้ให้สามารถใช้เวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้สะดวกสบายทุกที่ที่คุณผู้ชมต้องการเลยทีเดียวให้อารมณ์เหมือนอยู่ภายในบ้าน
นี่ นั่งเล่นได้ใช่ไหมคะ
คืออยู่เหมือนอยู่ภายในบ้านแต่ได้สัมผัสต้นไม้ใบหญ้าด้วยโอ้โห
จริงเหรอคะ โอ้โห
คือสอดแทรก
เป็นมุมนั่งเล่นสวยๆนั่นเอง
สอดแทรกธรรมชาติเข้ามานะครับอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมที่เรียกว่า
ค่ะ
Sunken Garden นะครับหรือว่าสวนเล่นระดับนั่นเอง
ค่ะ อ๋อ
เป็นการสร้างพื้นที่ส่วนตัวในสวนให้มีลักษณะเป็นคอร์ดเล็กๆนะครับก็คือเป็นพื้นที่เปิดโล่งอยู่ภายในตัวอาคารเหล่านี้นะครับแล้วก็มีการลดระดับของสวน
ค่ะ
เพื่อทำให้เกิดพื้นที่โอบล้อมตัวเราระยะการมองเนี่ยจะต่ำกว่าระดับสายตา
อืม ค่ะ
แต่ทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานมากขึ้น
โอ้เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีมิติด้วยนะคะ
มีความเป็นส่วนตัวนะครับ
นี่ น่าสนใจมาก
ประเด็นต่อมาเป็นเรื่องของ dry garden นะครับ
ๆค่ะ
เป็นเรื่องราวที่จะใช้สวนนะครับ โดยใช้หญ้าและวัชพืช
อืม
ที่พวกเราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นสโหนดาวกระจายโดยพืชพันธุ์ไม้เหล่านี้จะมีข้อดีก็คือทนทานสภาวะแวดล้อมไม่ต้องดูแลรักษามาก
ค่ะ โอ้โห
และสวนยังคงมีความสวยงามแม้ฤดูกาลจะเปลี่ยนไปอ่า
นี่ ดูแลรักษาได้ง่าย ๆแบบนี้
คือไม่ต้องบำรุงรักษานะฮะ
ค่ะ เหมาะกับพวกเราเลยนะคะ
และมุมสุดท้ายนี้ของโปรดของคุณโอปอลและผมเลยนะครับเป็น
ค่ะ <laughs>
dining area ก็คือมุมรับประทานนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
คือมีความสวยเรียบและหรูเพื่อให้คุณนั่งดื่มด่ำกับสุนทรียภาพของต้นไม้ อย่างมีสไตล์และใกล้ชิดกับธรรมชาติเราเป็นเตาบาร์บีคิว
แหม เมื่อกี้นี้เห็นปิ้งบาร์บีคิวกันอยู่
ปิ้งย่างกันโอ้โหสนุกสนานกันเลยทีเดียว
นั่นแหละจัดปาร์ตี้ได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะปิ้งบาร์บีคิวทานกันนะคะ
อืม
โอ้โห เพลิดเพลินแน่นอนนะ
ใช่ครับ
มุมดีๆค่ะกับสวนใหญ่แบบนี้จัดออกมาแล้ว โอ้โห อยู่บ้านเนี่ยก็เหมือนครบได้ไปเที่ยวเลย เหมือนอยู่รีสอร์ทเลยนะคะอาจารย์
จากไอเดียเหล่านี้นะครับสี่มุมเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันเป็นไอเดียที่จับต้องได้
ค่ะ ค่ะ
คือทางงานบ้านและสวนแฟร์ก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันจริงๆเลยว่ามันใช้ทำอะไรกันบ้างมีวัสดุมีต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างไรที่เอามาเลือกใช้กันได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว
อืม ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ คุณดูนี่รายการเราเนี่ยโหได้ไอเดียดีๆไปเยอะเลยนะคะ
ครับผม อืม
แล้วก็ใครที่อยากได้ไอเดียดีๆแบบนี้นะคะเยอะๆกว่านี้นะคะก็ติดตามกันได้เลยค่ะ กับรายการสวัสดีคุณบ้านนั่นเอง ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธค่ะ ที่ช่อง AtDesign Channel แห่งนี้นะคะ
ครับ
เวลาดีๆค่ะ กลับมาจากทำงานปุ๊บเปิดทีวีดูปั๊บเลยค่ะ
นะ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกานั่นเองค่ะ พบกับเราสองคนได้เลยค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรายังต่อเนื่องเกาะติดในบรรยากาศงานบ้านและสวนแฟร์กันอีกนะฮะ
ค่ะ
ยังมีมุมสวนสวยๆมีมุมตกแต่งอะไรต่างๆดีๆอีกมากมายที่รอท่านผู้ชมอยู่ในรายการสวัสดีคุณบ้านวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมและโอปอขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมนะครับทาง Design Channel นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Come on, there's no need to feel down. Say, come on.